สวัสดีครับ Toys and Candy ของเด็กเล่นขนมเด็กกิน วันนี้เราก็มาพบกันอีกครั้งนะครับผมนะฮะครั้งนี้ก็จะเอ่อรีวิวของเล่นเพื่อการศึกษาบ้างนะครับผมก็เป็นของเล่นเด็กด้วยนะฮะใช้ในการเรียนรู้ได้ด้วยนะครับผมเพราะว่าเปิดเทอมวันนี้เป็นวันที่สองนะครับผมเพิ่งเปิดเทอมใหม่ๆนะครับก็เอาใจเด็กๆนักเรียนนะครับผมซึ่งเอ่อก็จะเป็น เรียนรู้ด้วยนะครับเล่นได้ด้วยนะครับผมนะฮะก็จะเป็นของเล่นจากเบ็นเท็นนะครับผมเบ็นเท็นนะครับก็ครั้งที่แล้วก็รีวิวพวกการ์ตูน Transformer ไปนะครับผม Transformer Animated นะครับผมก็เป็นหนังการ์ตูนนะเอ่อ Transformer ที่ดังนะครับผมแล้วครั้งนี้ก็เลยว่าเอ้ยเดี๋ยวหาหนังการ์ตูนที่เป็นของเล่นนะครับผมนะฮะมารีวิวบ้างดีกว่านะครับเป็นหนังการ์ตูนเบ็นเท็นนะครับก็เป็นการ์ตูนเหมือนกันนะครับผมแต่ว่าของเล่นพวกนี้เขาใช้ในการเรียนรู้ได้ด้วยนะครับผมงั้นเป็นการต้อนรับเปิดเทอมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมนะฮะก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะมีแบบไหนเลยบ้างครับผมนะก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมแล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมคลิปทุกๆท่านเลยนะครับผมขอบคุณมากครับผมนะฮะมาดูกันเลยดีกว่านะครับผม จากหนังการ์ตูนเบ็นเท็นซึ่งโด่งดังทั่วโลกนะครับผมก็มีของเล่นมากมายนะแต่ว่าจะเป็นของเล่นเพื่อการศึกษานะครับดูชุดแรกเลยครับผมนี่ฮะโอ้โห Stamper Set ชุดคุณครูนะฮะในนี้อายุสี่ขวบขึ้นไปไม่ใช่สามขวบนะอันนี้สี่ขวบมาฮะนะมีให้ให้ให้คุณครูนะครับใช้ใช้ในการเอ่อเรียนสำหรับเด็กๆนะครับผมนะฮะเอ่อเบนเทนนะ Ultimate Alien นะครับผมซึ่งเบนเทนเรื่องนี้นะครับเขาก็จะแปลงร่างนะครับเป็นมนุษย์ต่างดาวนะสายพันธุ์ต่างๆเป็นหมื่นๆสายพันธุ์เลยนะครับผมนะฮะก็มันมีเยอะแยะมากมายนะตอนแรกก็แปลงร่างได้สิบแบบก่อนนะฮะแล้วต่อไปเออต่อมาเขาก็พัฒนามากขึ้นนะครับเป็นทั้งเออ มนุษย์ต่างดาวเป็นทั้งเอเลี่ยนเป็นทั้งประเภทว่าเป็นหุ่นยนต์ก็มีครับเป็นชีวจักรกลก็มีครับก็แล้วแต่เขาจะแปลงร่างเป็นแบบไหนนะครับผมอันนี้เป็นอุปกรณ์การสอนการเรียนของคุณครูเลยครับผมคือว่าเวลาเด็กนักเรียนส่งการบ้านนะครับผมก็จะเอาสตัมป์พวกนี้นะครับเออตัวปั๊มเนี่ยครับปั๊มไปที่สมุดนะครับให้นักเรียนว่าถูกต้องดีมากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมนี่อันนี้ก็มีประกอบด้วยแผ่นพิมพ์หกอันนะครับผมเออยางพิมพ์สี่แถวหมึกหนึ่งตลับนะครับผมโอ้โหดีมากเลยครับชุดนี้นะครับผมสำหรับคุณครูโดยเฉพาะนะครับผมก็จะมีรูปเออสติ๊กเกอร์นะครับเออในทั้งเบนเทนแล้วก็เอเลี่ยนต่างๆนะครับผมอันนี้ก็ดูนะครับนี่นะเออ Stamper Set ชุดคุณครูนะครับนี่ครับผมอันนี้เห็นไหมครับเนี่ยอันนี้เขียนว่าดีมากโอ้โหเป็นเดนเทนนะครับนี่พอใช้รูปเอเลี่ยนนะครับผมอันนี้ดีเห็นไหมครับนี่นี่ปรับปรุงนะครับผมก็จะเป็นแบบนี้นะครับผมนี่เข้าท่าดีครับผมเวลานักเรียนส่งการบ้านมาก็เป็นการเรียกว่า ให้เด็กๆได้ใช้ในการเอ่อแบบว่าทำให้มันดียิ่งขึ้นเพื่อจะได้เป็นแบบเบ็นเท็นนะครับผมนะก็สนุก กับการเรียนด้วยนะครับผมเรียนไปเล่นไปนะครับเอ่อ playing by learning นะครับผมอันนี้ชุดคุณครูเลยนะครับผมอ่าผมก็ไปหาซื้อมานะครับอันนี้ก็เป็นแน่นอนครับเปิดเทอมใหม่ๆนะครับผมก็ต้องมีอุปกรณ์นะครับดินสอมีนาฬิกามีกบแล้วดินสอมียางลบนะครับอันนี้ก็มีสตัมป์นี่ดีดีเห็นไหมครับผมนี่มีนาฬิกาเด็กๆก็ใส่นาฬิกาไปโรงเรียนครับนี่เป็นชุดเบ็นเท็นนะครับผมเอ่อ Time Watch Set นะครับก็เป็นเซตเอ่อนาฬิกานะครับผม มีลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับของ ซี เอ็น นะครับโอเคด้านหลังแพ็คเป็นนะ Time Watch Set นะครับก็จะเป็นชุดแบบนี้นะครับผมนี่มีลิขสิทธิ์ถูกต้องแน่นอนครับของเบนเทนนี่ส่วนใหญ่จะเป็นเอ่อมีลิขสิทธิ์หมดนะครับผมนะฮะอ๋ออันนี้ก็เป็นอีกชุดหนึ่งนะครับผมอ่าอันนี้เดี๋ยวเรามาดูพอมีอุปกรณ์การเรียนแล้วก็นี่นะครับอันนี้เป็นที่เขียนนะครับผมเป็นแบบว่ากระดาษเอ่อกระดานไว้บอร์ดคล้ายๆแบบลบได้อย่างเงี้ยครับผมนะฮะอย่างนี้นะครับก็เหมือนกันครับนี่ฮะ Drawing Board Hero นะครับ Drawing Board Hero นะครับมีลิขสิทธิ์ถูกต้องแน่นอนนะครับผม ก็ไปหาซื้อตามร้านเครื่องเขียนมั่งนะครับตามร้านเอ่อ ขายของเล่นบ้างนะครับผมอันนี้เดี๋ยวผมพอแกะให้ดูได้นะครับผมนี่ยังไม่ได้แกะเลยนะครับผมลองมาเขียนเล่นว่าเขียนได้ลบได้ไหมครับผมลองเล่นดูสักหน่อยหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเพราะว่าพวกนี้นะครับมันก็เป็นแค่ตัวปั๊มเฉยๆก็คงไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมอันนี้ก็คงจะแกะได้ครับผม แกะให้ดูสักอันหนึ่งนะครับผม โอเคนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ครับก็จะมีที่เขียนให้หนึ่งอันนะครับผมส่วนตัวนี้ก็เป็นรูปการ์ตูนนะครับเป็นสวยมากครับผมนะฮะ สวยแบบนี้นะครับผมเป็นรูปการ์ตูนเออเอเลี่ยนพันธุ์ต่างๆนะครับนี่มีอะไรนะครับด้านหลังนะครับนี่วันนี้เวลาเราเขียนนะครับอย่างนี้ก็เขียนไปนะครับผม ก็จะเขียนอะไรก็ได้นะครับนี่ฮะ อ่าโอเคครับ อืม นี่ครับผมก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมอ่าแต่แล้วเราเอาตรงนี้สไลด์นะครับแล้วมันก็จะลบอ่าตรงนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะฮะเนี่ยติ๊บไม่รู้จะติดอะไรนะครับผมเห็นเป็นแม่เหล็กนะครับติดตรงนี้ได้ไหมเอ่ยนะครับแต่ติดไม่อยู่นะครับแต่เป็นนี่เป็นแม่เหล็กนะครับผมเนี่ยแมกเนตนะครับนี่เป็นแม่เหล็ก คงคงจะติดที่ตู้เย็นหรือติดที่บอร์ดอะไรสักอย่างนะครับมีสามอันนะครับมีปากกานี้อันนึงครับอพอเราเขียนเสร็จแล้วนะครับเราก็ลบเลยครับเราจะลบดึงตรงนี้นะครับปุ่มปึ๊บเห็นไหมครับนี่นะครับเป็นของเล่นครับลบได้โดยที่ไม่ต้องใช้แปรงนะครับนะฮะตรงนี้เราก็เลื่อนใหม่แล้วก็เขียนไปนะครับ นะครับ โอเคนะฮะ เบนเทนนะฮะแล้วก็ลบลบก็เหมือนตรงนี้นี่ฮะมันก็เป็นของเล่นอย่างหนึ่งนะครับผมวาดรูปการ์ตูนก็ได้นะครับผม นะครับวาดรูปการ์ตูนนะฮะฮะ ก็เข้าท่านะครับผมเนี่ยฮะก็ได้แล้วครับผมนะก็จะได้รูปการ์ตูนน่ารักน่ารักแล้วแต่เราจะวาดพอเราวาดเสร็จแล้วก็ลบนะครับนี่โอ้เห็นไหมอันนี้เป็นของเล่นเพื่อการศึกษานะครับแล้วแต่เราเราเขียนหัดเขียนกอไก่ขอไข่ คอไฟอย่างเงี้ยครับเขียน A B C อย่างเงี้ยครับผมแต่เราเราก็ให้เด็กลบนะครับ ง่ายมากเลยครับอันนี้เลยว่าตัวนี้ครับเล่นได้น่าสนใจมากเลยครับผมนะฮะ ได้ดูไปแล้วนะครับส่วนตัวนี้พอเด็กนักเรียนนะครับก็ต้องมีเป๋าตังไปโรงเรียนนะครับผมนะฮะคุณพ่อคุณแม่ก็ให้กระเป๋าตังไปนะครับก็มีกระเป๋าตังเบนเทนสวยมากนะครับผมเออนาฬิกาและกระเป๋าตังฮีโร่นะครับผมนี่อันนี้ก็มีนาฬิกานะก็เป็นเซตแบบนี้ ด้านหลังอันนี้สามขวบนะ นี่มีที่สุดถูกต้องนะครับเนี่ยอันนี้เป็นนะก็มีกระเป๋าตังค์สวยๆน่ารักน่ารักนะครับผมก็คงไม่ต้องแกะดูก็คงเหมือนเหมือนกันนาฬิกาก็ฮะเด็กใส่นะครับผม มาดูอีกชิ้นนึงครับ นี่เสร็จแล้วก็มีสติ๊กเกอร์ติดสมุดนะครับผมโหยนะฮะสามร้อยห้าสิบสติ๊กเกอร์เลยนะครับผมนี่เป็นสติ๊กเกอร์ book นะครับผมอืมเบนเทน โอ้โหมีรูปแบบต่างๆมากมายเลยนะครับอลองแกะให้ดูนะครับนั่นก็คือเด็กๆสมัยก่อนนะครับผมก็ชอบเอาสติ๊กเกอร์ไปติดตามตู้กับข้าวตู้เสื้อผ้าตู้เย็นอะไรเงี้ยฮะเมื่อสติ๊กเกอร์ต่างๆโอ้โหครับผมนี่สามร้อยห้าสิบรูปแบบเลยนะครับผมนี่ให้ดูด้านในนะครับ สวยมากๆครับนะฮะเนี่ยฮะเด็กก็ชอบดูการ์ตูนหัดวาดการ์ตูนนะครับเนี่ยฮะ หัดเอ่อลงสีเอาสติ๊กเกอร์ไปติดตามกระเป๋าตามสมุดนะแบบนี้นะครับผม อ่าสวยจริงๆเลยครับนะฮะ เนี่ยก็หาซื้อมี เอ บี ซี ด้วยนะฮะไว้ติดชื่อนะครับผม นี่ก็ตรงนี้ก็มีก็เออเป็นเนี่ยเราเราติดที่อย่างเช่นเอ่อกล่องดินสอแล้วก็เขียนชื่อไว้ฮะติดสมุดแล้วก็เขียนชื่อไว้นะครับผมอืม อ่า นี่ก็รูปรูปการ์ตูนต่างๆนะครับผม ในเรื่องเบนเทนนะครับ นี่ฮะโอเคครับเนี่ยก็ได้ดูนะครับผมเนี่ยเป็นของเล่นเพื่อการศึกษานะครับผมเบนเทนนะครับ เปิดเทอมใหม่อย่างนี้นะครับถ้าว่าท่านใดสนใจลองหาซื้อดูนะครับผมว่าเด็กๆชอบเบ็นเท็นนะครับผมนะฮะมากๆอันนี้สุดท้ายนะครับผมก็เป็นเอ่อห่อนะครับรู้สึกว่าจะแถมเป็นตุ๊กตาเป็นยางอยู่ข้างในมั้งครับเนี่ยฮะเป็นยางฮะนิ่มๆผมยังไม่ได้แกะนะครับ แต่ว่าหายากนะครับผมได้มาเนี่ยห่อเดียวนะครับผมไปหาซื้อตามร้านขายของเล่นหน้าโรงเรียนมาครับผมปรากฏว่ามันมีหลงอยู่แค่ห่อเดียวหรือไม่เด็กๆก็อาจจะซื้อหมดก็แล้วเลยครับผมซื้อหมดแล้วผมก็เลยเจออยู่ห่อเดียวนะครับเบ็นเท็นนะครับผมก็เลยยังไม่กล้าแกะนะครับผมไม่อยากจะแกะอยากจะเก็บไว้อย่างนี้ครับข้างในเป็นตัวเอ่อตุ๊กตาเอเลี่ยนเบ็นเท็นอะไรสักอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าผมไม่รู้นะครับไม่ได้แกะนะเพราะว่าเสียดายซองครับซองเขาก็สวยมากๆเลยครับผมนะเบ็นเท็นนะครับ Alien Force นะ เอเบนเทนเขาก็จะมีภาคต่างๆนะครับนะ อืมแบบนี้เลย สวยมากๆครับมันก็ไม่แพงนะห้าบาทครับผมนะแต่ว่าพวกของเล่นนี้ครับเราต้องไปเออหมั่นหาหมั่นดูแล้วก็เก็บสะสมไว้นะครับเพราะว่ามันเป็นกึ่งของเล่นของสะสมครับแต่เซตนี้นะครับช่วยในการเรียนรู้ของเด็กๆได้ด้วยนะครับถ้าเรารู้จักให้สอนเขานะครับอ่ะอันนี้ชิ้นสุดท้ายนะครับผมนี่เป็นที่เป่านะครับผมพอเวลาหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับหยุดอยู่บ้านนะครับเราก็เอาเป่าลูกโป่งเป่าฟองเป่าฟองคล้ายๆฟองสบู่ฟองสักอย่างครับเอาฟองได้แล้วก็กดปุ่มนี้ปึ้งนะครับก็สามารถรถวิ่งได้นะผมลองเล่นให้ดูแล้วกันนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวผมจะลองเล่นให้ดูนะครับผมตัวนี้เล่นกันดูเลยครับผม ว่าเป็นแบบไหนยังไงนะครับ เอ่อในราคาเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมถ้าท่านใดสนใจนะครับผมก็จะพอแบ่งปันหาซื้อมาเอ่อเอ่อขายให้ท่านได้นะครับผมนะฮะท่านใดสนใจก็บอกตัวนี้นะครับผมเพราะยังพอพอจะหายได้อยู่นะครับรถที่ว่าเป็นเป่าฟองนะครับผม เจ็ดสิบเก้าบาทนะครับผมท่านใดสนใจก็คลิกที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับผมนะฮะเอ่อเข้าไปในเพจของเอ่อ ของเด็กเล่นขนมเด็กกินนะครับผมนะอ่า เพราะว่าก็มีไม่มากนะครับผมท่านใดสนใจก็ ติดต่อมาได้ครับผม inbox มาเลยครับว่าอยากได้นะที่เป่าฟองแล้วก็รถเบนเทนนะครับนี่เวลาเราเล่นแล้วก็เปิดตรงนี้ฮะ ปุ๊บเนี่ยก็เป็นที่เป่าฟองมามั้งครับผม ตอนเด็กๆนะครับนี่ ยังเปิดไม่หมดนะครับ แกะให้หมดก่อน แกะหมดแล้วครับผมนะฮะตอนนี้ก็เปิดเนี่ยฝาแป๊บแป๊บออกมานะครับ เนี่ยแล้วก็เป็นอย่างนี้ออกมาเป่าฟองครับผมเป่าดูนะ โอ้โหสุดยอดมากครับฟองเยอะแยะเลยครับ เห็นไหมครับโอ้โห โอ้โหเนี่ยเป่าเล่นสนุกเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้พอเราเล่นเป่าฟองเสร็จแล้วนะครับผมนี่มีสติ๊กเบนเทนสวยมากนะครับอ่ะเราอยากจะเล่นรถนะครับเนี่ยกดปุ่มตรงนี้เลยครับเนี่ยฮะกดปุ่มแป๊บมันวิ่งเลยครับนะ โอ้โห แรงจริงๆครับไม่ธรรมดานะครับผมในข้างในมีสปริงโอ้ผมก็เพิ่งเล่นนะครับเพราะเห็นมันแปลกดีสวยมากๆเลยครับผมเจ็ดสิบเก้าบาทครับถูกๆเลยครับผมลิขสิทธิ์ถูกต้องแน่นอนนะครับหูแรงจริงเลยครับเนี่ยเนี่ย โอ้โห นะอ่าท่านใดสนใจนะครับของมีจำนวนจำกัดนะฮะติดต่อสั่งซื้อมาได้เลยครับผมผมวัดขนาดความยาวให้ดูก่อนนะครับผมนะฮะก็อยู่ที่ประมาณสักยี่สิบแปดเซนนะครับผมเนี่ยยี่สิบแปดเซนนะครับความกว้างเอาตัวรถเป็นหลักแล้วกันครับประมาณห้าเซนครับผม นี่ห้าเซนนะครับนะฮะยี่สิบแปดเซนนะครับผมนะ เจ็ดสิบเก้าบาทถูกๆแล้วครับ โอ้โหเนี่ยหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเรียนเสร็จแล้วเราก็คลายเครียดโดยการเล่นของเล่นนะครับเป่าฟองเล่นเล่นรถด้วยนะครับ สะใจจริงๆนะครับ โอ้โห ดีครับพลาสติกแข็งแรงครับผมอ่าเจ็ดสิบเก้าบาทนะครับ เอาละครับผมครั้งนี้ก็ได้ชมคลิปรีวิวของเล่นเพื่อการศึกษาไปบ้างครับก็คือเปลี่ยนสไตล์นะครับทุกทีก็จะรีวิวแต่ของเล่นแบบเออเอามาสนุกสนุกนะฮะตอนนี้ผมก็เปิดเรียนแล้วนะครับก็หาของเล่นเพื่อการศึกษานะครับผมมารีวิวให้ท่านได้ชมบ้างครับแล้วก็เนี่ยฮะเป็นของเล่นสนุกสนุกนะครับได้ทั้งการเรียนรู้ได้ทั้งเออความสนุกนะครับผมนะ ได้ดูไปแล้วนะครับผม ขอขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์พูดคุยนะครับผมแล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมเดี๋ยวคลิปหน้าผมก็จะหาของเล่นแปลกๆนะครับมารีวิวให้ท่านได้ชมนะครับผมนะเออนะครับคลิปนี้เอออย่าลืมกดติดตามไว้นะครับผมคลิปนี้ก็ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ